Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ซี เค ซี ระยองคอนโด คอนโดสวยที่ได้รับการออกแบบที่สวยงามทันสมัยลงตัวกับพื้นที่ใช้สอยที่ครบครันสะดวกสบายทุกการเดินทาง เข้าออกได้หลายเส้นทาง รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ ซี เค ซี ระยองคอนโด โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามหน้าทางเข้าโรงพยาบาลระยอง ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสุขุมวิทหมายเลขสามประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิทนครระยอง ยี่สิบหก ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิทนครระยอง ยี่สิบหก ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยวินัยแก๊ส ขับตรงไปซอยวินัยแก๊สขับต่อไปอีก ยี่สิบแปด เมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสดใส โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.